อ่ะ เนี่ยอาหารเย็นเข้าใจไหมอาหารเย็น แต่เดี๋ยวนะวีว่าต้องรู้จักคอยเข้าใจไหม วีว่า คอย คอยตรงนี้ คอย คอย อาหารก็ต้องวางไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็ฝึกวินัยอยู่ตรงนู้นอ้าวอยู่ตรงไหนวะอ๋อวีว่าอยู่ตรงนู้น วีว่าคอยอยู่ คอยอยู่ อ่าวีว่า มากินกิน โอเค เก่งหรือฟลุกวะเนี่ยฮะวีว่าเก่ง เก่งหรือฟลุกเนี่ย โอ้โหโอ้โหอร่อยไหมอร่อยไหม ให้ผมคอยตั้งนาน ใช่ไล่ใช่ไล่ ใช่ไล่ใช่ไล่อย่ากินเร็วนักสิไม่มีใครแย่งหรอก อย่างน้อยก็ได้คำสั่งหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องไปเรียนต่อเนาะ ค่าเรียนมันเป็นหมื่นอ่ะ วีว่า แกกินไวไปหรือเปล่าวะ ฮะ นี่มันกี่นาทีเอง จะเกลี้ยงแล้วเหลือนิดเดียว ผมไม่ได้ตะกะนะครับผมกินตามปกตินะครับ มีอีกไหมครับ อิ่มไหม อิ่มไหม มาเร็วมามาอิ่มแล้วเหรอ อิ่มมั้ยป่ะ อิ่มไหมอิ่มไหม เดินหนีไปไหน จะเดินหนีไปไหน มันต้องมาล้างถ้วยล้างชามก่อนสิอ่ะสงสัยไปฉี่นู่นนู่นนู่นไปฉี่นู่นอ้าไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเด็กเลว